นะคะ คนที่ติดตามพิมพ์จะรู้ดีนะคะ ว่าพิมพ์ยึดหลักกตัญญู กับพ่อแม่มาตลอด พิมพ์ยึดหลักกตัญญูกับผู้มีพระคุณมาตลอด แล้วคอนเทนต์นี้พิมพ์ยึดหลัก กตัญญูกับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะ มันไม่มีใครผิดอ่ะลูกค้า พิมพ์มั่นใจว่าพิมพ์ไม่ผิด ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แม่งอยากทำความดีอ่ะ แม่งมองโลกใหม่อ่ะ แม่งไม่ด่ากราดอ่ะแม่งไม่ทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆอ่ะ แม่งทำความดีสู่สังคมอ่ะ กูผิดอะไร ถ้าจะผิดพิมพ์โทษตัวเอง พิมพ์โทษตัวเองนะคะพิมพ์กราบ ขอประทานโทษทุกท่านนะคะ ถ้ามันจะผิด เรื่องนี้พิมพ์ผิด พิมพ์ผิดที่ พิมพ์ นะคะพิมพ์บกพร่อง ถ้ามันจะผิดนะคะ พิมพ์ขอกราบ ขอประทานโทษ แล้วก็ขอโทษทุกท่านนะคะที่พิมพ์บกพร่อง ไม่ได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยงาน ที่ดูแลพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นก่อน ตรงนี้ขอประทานอภัยจริงๆค่ะ ส่วน ท่านใด นะคะ ที่มีความเห็นต่างไปในเรื่องอื่นๆนะคะ ต้องขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ให้ลูกค้าหรือผู้ที่ดูคลิปของพิมพ์ทุกท่าน มองถึงเจตนาของพิมพ์ เจตนาของพิมพ์ คือ พิมพ์แค่อยากทำความดี เจตนาของพิมพ์ คือพิมพ์แค่อยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พิมพ์ยืนยันนะคะ ว่า พิมพ์ มั่นใจ ว่าตัวเองทำความดี ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดี อ่ะ แล้วก็ นะคะ ขออนุญาตฝากถึง ป้าป้ายายยายลุงลุงน้าน้าอาอา นะคะ ที่ชื่นชอบพิมรี่พายรักแล้วก็เอ็นดูพิมรี่พาย นะคะ ป้าป้ายายยายลุงลุง น้าน้าอาอาที่ชื่นชอบพิมรี่พาย นะคะ แล้วก็รักพิมรี่พาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสงสารไม่ต้องให้กำลังใจไม่ต้องเซฟพิมรี่พาย กูทำความดีกูไม่ได้ทำอะไรผิด เจตนากูดีแล้ว คุณลุงคุณป้าที่เคยเอ็นดูพิมรี่พายนะคะ ฟังไว้เลยนะคะ คุณธรรมจริยธรรม มีในใจพิมพ์ค่ะ ไม่ต้องกลัว ว่าพิมพ์จะ เหี้ย ส่วนน้องๆหนูๆที่ดูพี่พิมพ์นะลูกแล้วเอาพี่พิมพ์เป็นแบบอย่าง หนูดูไว้แค่นี้ กูไม่หวั่นไหวกับการทำความดี กูจะทำต่อ แล้ว นี่คือโฉมหน้าของคนทำความดีนี่คือความคิดของคนทำความดี นี่คือ mindset ของคนทำความดี พี่พิมพ์สนับสนุนให้พวกมึงทำความดีแล้วกูจะทำความดีต่อไป กูไม่มีทางหวั่นไหวแน่นอนไม่ต้องเซฟ ไม่มีใครรังแกอะไรพิมพ์ทั้งนั้น ไม่มีใครมายุ่งกับพิมพ์เลย ไม่มีใครมารังแกพิมพ์ไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนมารังแกพิมพ์ทั้งนั้น เขารู้ ว่าเด็กคนนี้ต้องการทำความดีแล้วนี่คือโฉมหน้าของคนทำความดีค่ะ ส่วนคนที่บอกว่า เสนอหน้าเอาของไปให้เขาเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เสือกอีสัตว์ เขาไม่เอาเขาทิ้งเองอีเหี้ย เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ โอเคนะ น้องๆหนูๆนะลูก ใครอยากจะทำความดีทำเลยนะลูก มึงอย่ากลัว ว่าจะทำความดีแล้วโดนด่า มึงอย่ากลัว ว่าจะทำความดีแล้วโดนด่า มึงทำความดีต่อไป ทำความดีต่อไป นะ มึงอย่าท้อในการทำความดีพี่พิมพ์สนับสนุนทุกคนที่จะทำความดีแล้วพี่พิมพ์ก็จะทำความดีต่อไป นะคะ เอออีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่ได้เรื่องนี้ ไม่พูดไม่ได้เลย พวกมึงดราม่าเหี้ยอะไรกันดราม่าอะไรกันก่อน เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม มึงโยงเอาโยงเหี้ยแล้วหนา แล้วอย่างเงี้ย คนที่เขาจะทำความดีเขาจะทำต่อได้ไหม เงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเองไม่ต้องสอนสารแหน่อีดอกเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย จบแล้วจ้าขาย